สวัสดีครับ ในโจทย์นี้คือโจทย์คณิตศาสตร์ที่ออกให้เด็ก 13 ปีในประเทศอินเดีย ในโจทย์มีไว้ว่าให้หาผลรวมของมุม 5 แฉกรูปดาว A บวก B บวก C บวก D บวก E และลองหาคำตอบพร้อมข้อโบนัสหาผลรวมของมุม 5 แฉกในรูป A บวก B บวก C บวก D บวก E ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะมีคำตอบครับ เราจะแก้โจทย์นี้อย่างไร เริ่มจากลองคิดโดยไม่ต้องใช้หลักคณิตศาสตร์ ว่ามันคือเส้นตรง แล้วคุณก็จะได้คำตอบว่า 180 องศา เราพิสูจน์ได้โดยใช้ดินสอหรือปากกา ลากตามรูปนี้จาก D ไป A เป็นมุม A จากนั้นก็หมุนทิศไป A ไป C และมุม E จาก C และอีกมุม B ไป E แล้วเทียบจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ก็จะเป็นเส้นตรง 180 องศา และทำให้คุณฉุดคิดว่ามันคือครึ่งวงกลม เท่ากับผลรวมของมุม 5 แฉกรูปดาว ที่มีความสมมาตรกัน และพิสูจน์โดยลากเส้นต่อกัน ที่มุมจะได้เป็นวงกลม โดย A จะมีส่วนโค้งเป็น 2 เท่า คือ 2A มุม B ได้ 2B มุม C ได้ 2C มุม D ได้ 2D และมุม E ได้ 2E ซึ่งจะรวมกันได้ 2A บวก 2B บวก 2C บวก 2D บวก 2E จะได้ 360 องศา แล้วหาร 2 ได้เป็น 180 เป็นข้อพิสูจน์ว่า แล้วถ้ารูป 5 แฉกอื่นๆ ที่ไม่สามารถลากจุดให้เป็นรูปทรงวงกลมจะทำอย่างไร ต่อไปนี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่าห้าเหลี่ยมอื่นๆ จะทำอย่างไร ลองดูจากคลิปวิดีโอนี้ที่มุม B และ D มุมภายนอกจะเท่ากับ B บวก D จากนั้นรูปสามเหลี่ยมที่ 2 มุม E จะได้เท่ากับ E บวก C และสามเหลี่ยมอีกอันจะได้ A บวกวงเล็บ B บวก D บวกวงเล็บ C บวก E ซึ่งมีค่าเท่ากับ A บวก B บวก D บวก C บวก E และผลรวมทั้งหมดจะได้ 180 น่าทึ่งไหมล่ะ